สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara LoveRise นะคะ อันนี้จะเป็นคลิปการอ่านดวงการงานการเงิน ประจำเดือนสิงหาคมสำหรับชาวลัคนากรกฎหรือราศีกรกฎนะคะ ช่องของนารายึดบัญชีตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 20 มิถุนายนถึงวันที่ 21 กรกฎาคมนะคะ ผู้ที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตอยู่ในราศีกรกฎก็สามารถรับชมรับฟังเป็น guideline ได้นะคะ ต้องบอกว่าการอ่านดวงเป็นการอ่านแบบ general reading เป็นการอ่านแบบภาพรวมทั่วไป ไม่ได้เหมาเจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่าเหมาว่าเป็นดวงส่วนตัวจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวกับนารานะคะสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนานะคะ เดี๋ยวนาราจะแปะลิงก์วิธีการหาลัคนาไว้ให้ใต้คลิปเนาะ ซึ่งในการหาลัคนาเพื่อนๆจะต้องทราบเวลาเกิดตามใบเกิดที่แน่ชัดนะจ๊ะ หากไม่ทราบก็ให้ยึดวันที่ตามที่นาราได้แจ้งไปก็ได้จ้า สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นาราได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไป แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปที่นาราอัปเดตเรื่องโหราศาสตร์ตะวันตก ผสมผสานการไพ่ทาโร่แบบนี้ให้เป็นประจำในทุกๆเดือนด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีพี่เดพี่คะในอื่นให้เลือกติดตามด้วยนะจ๊ะ โอเคค่ะสำหรับใครที่ฟังเรื่องโหราศาสตร์ไม่เข้าใจนะคะ สามารถข้ามไปดูไพ่อย่างเดียวก็ได้เนาะเพราะว่านาราเนี่ย ได้ทำคลิปไว้ให้อยู่แล้วนะเฉพาะไพ่ด้านประมาณท้ายคลิปเนาะ จริงๆแล้วเนี่ยการอ่านไพ่กับดวงดาวนาราก็อ่านผสมกันอยู่แล้วแหละนะถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ฟังไปทั้งคลิปเลยเนาะ แต่ถ้ายังไงฟังแล้วงงก็ขออภัยล่วงหน้าด้วยนะคะที่รักการอ่านศาสตร์ตะวันตกมันก็จะไม่เหมือนกับศาสตร์ไทยเนาะ โอเคค่ะมาในเรื่องของการงานก่อนนะจ๊ะดาวการงานของคุณนะคะเป็นดาวพฤหัสเนาะดาวพฤหัสเนี่ยอันนี้เรื่องการงานดาวประจำเรือนการงานคือพฤหัสพฤหัสอยู่นี่ ซึ่งพฤหัสเดินถอยหลังนะคะแล้วทำมุมเล็งดาวอังคารซึ่งอยู่ในเรือนที่3นารามองว่ามันเหมือนกับตอนนี้หลายๆคนน่าจะโดนผลกระทบหมดนะไม่ใช่แค่ลัคนาคุณอย่างเดียวนะโดนแทบจะทุกลัคนาราศีเลยแต่ของคุณจะไปโดนในเรื่องของ อาจจะต้องไปแก้เกี่ยวกับ เรื่องของ เอกสารนะคะไปแก้เกี่ยวกับพวก เกี่ยวกับงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่มันเกี่ยวข้องกับพวกการเงินซึ่งมันจะไปเกี่ยวข้องกับเงินของคนอื่นด้วยนะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะ เช่นไปทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีโอกาสที่จะมาแบบ ล่าช้านิดนึงมันเหมือนกับว่าโอกาสที่คุณควรจะได้อะมันเหมือนกับช้าไปอะค่ะเหมือนกับการเจรจาติดต่อสื่อสารมันติดติดขัดขัดอะนะเหมือน มันชะลอลงอะนะคะในเรื่องของการงานน่ะทีเนี้ยมันถอยหลังเนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับการเงินโดยเฉพาะของคุณด้วยเอาง่ายๆลัคนากรกฎราศีกรกฎเนี่ย คือโดนทั้งเรื่องการงานและการเงินนะที่ผ่านมาเท่าที่เห็น จากมุมของดวงดาวนะคะ ถ้าจะเห็นจากดาวอาทิตย์ตอนนี้มันอยู่ตรงนี้เนาะดาวอาทิตย์ก็หมายถึงตัวของคุณนะคะ ชีวิตของเจ้าชะตา มันไปเกี่ยวข้องในเรื่องของการเงิน ซึ่งการเงินมันก็เกี่ยวข้องมาจากการงาน มันเหมือนกับตอนนี้คุณทำงาน เยอะมาก แต่ผลตอบแทนเงินไม่ได้เท่าที่ควร หรือโดนเลื่อนการจ่ายเงินก็ได้สำหรับบางคนนะคะ มันเหมือนกับโอกาสที่ควรจะได้มันก็ไม่ได้มันก็ชวดไปอย่างเงี้ยนะคะ ทั้งเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการขึ้นเงินเดือนนะคะ หรือแม้กระทั่งงานที่ทำเป็นอยู่ประจำมันก็ติดติดขัดขัดอ่ะเนาะ เท่าที่นาราเห็นแต่ถามว่ามันจะคลี่คลายได้ไหมในเรื่องของการงานเนี่ย มันจะคลายได้เนาะ ต้องรอให้ดาวพุธและดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีกันย์ก่อน มันจะทำมุมเป็นสีฟ้าเนาะ ตอนนี้มันทำมุมสีแดง ซึ่งมันจะย้ายเนี่ย เอาดาวอาทิตย์ก่อนนะ เอาดาวพุธก่อน ดาวพุธจะย้ายก่อน พุธจะย้ายวันที่ 11 สิงหาคมย้ายมาตรงนี้ การเจรจาติดต่อสื่อสารทั้งในเรื่องของการงานการเงินจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็พอหลังวันที่ 22 สิงหาเนี่ยนะคะ มันก็จะย้ายดาวอาทิตย์จะย้ายตามมาเนี่ย อันนี้เริ่มจะโดดเด่นและการสื่อสารในเรื่องของการงาน การงานก็จะกลับสู่โหมดปกตินะคะ แล้วก็การเงินนะคะ จะยังชะลอตัวอยู่นะคะแต่การงานจะเริ่มดีขึ้นคลายขึ้น การเงินจะชะลอ เพราะว่าวันที่ 19 สิงหาเนี่ยดาวดวงนี้มันจะเดินถอยหลัง หมายความว่าโอกาสเรื่องของการเงินจะเริ่มชะลอตัวลงนะคะ ได้เหมือนเดิมไม่ได้ แต่ก็จะช้านะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าถามว่าโชคลาภมีไหม จริงๆแล้วมุมของโชคลาภเนี่ยยังไม่มีเนาะ มันเป็นมุมแดงหมดเลยเห็นไหมคะ เนี่ยแดง จริงๆแล้วการที่จะเอาเงินไปลงทุนทำอะไร หรือให้ใครหยิบยืมเงินอันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ ไม่ควรเอาเงินไปลงทุนหรือไปทำอะไร เงินที่มีควรเก็บไว้ให้แน่นๆ เพราะว่ายูเรนัสเดินถอยหลัง มีโอกาสที่จะเสียเงินไปกับ ของเก่าๆเนาะ เช่นซ่อมบ้านซ่อมรถซ่อมอะไรอย่างเงี้ย ปุบปับต้องซ่อมนะคะ หรือนะคะต้องไปใช้จ่ายกับ คนในบ้านก็ได้นะคะ หรือเพื่อนฝูงสังคมอะไรเงี้ยนำความเดือดร้อนมาให้ด้วยนะ เพราะฉะนั้น ต้องระวังอย่าให้ใครหยิบยืมเงินนะคะ ในเรื่องของการเงิน ทีนี้เนี่ยมันจะมีฟูลมูนในราศีกุมนะคะ วันที่ 22 ฟูลมูนใครที่รอคอยข่าวเกี่ยวกับการกู้เงินแบงก์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มันเกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายเนี่ย มันน่าจะ เคลียร์ได้นะคะ หรือจบได้เลยแหละว่าได้ไม่ได้หรืออะไรยังไงเนี่ยนะคะคำตอบคุณจะได้รับแบบ final เลยเนี่ยก็คือ วันที่ 22 สิงหาคมไปนะเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะฟูลมูนมันจะเกิดในวันที่ 22 เนาะมันก็จะเป็นแบบตะวันตกเนาะมันก็จะเกิดประมาณบวกลบ 1 วันนะ ประมาณนี้นะคะฟูลมูนซึ่งจริงๆแล้วอ่ะฟูลมูนมันจะบวกลบประมาณ 1 เดือนอยู่แล้วเหตุการณ์มันจะเกิดก่อน ซึ่งมันจะไปเกี่ยวข้องกับเงินตกเบิกเงินประกันเงินหนี้สินเงินมรดกอะไรอย่างเงี้ยที่มันเกี่ยวข้องแบบนี้มันจะช้า แล้วก็จะได้หรือไม่ได้เนี่ยก็นั่นแหละช่วงประมาณ 22 สิงหาคมไปนะคะซึ่งสถานการณ์ต่างๆนานามันจะคลายขึ้นแล้วมันจะดีขึ้นก็ช่วงประมาณ สัปดาห์สุดท้ายของสิงหาคมเนาะในเรื่องของการงานและการเงินนะคะสำหรับชาวลัคนากรกฎราศีกรกฎนะคะโอเคจริงๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่1 2 3 4เรื่องครอบครัวไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะยังเนี่ยดาวศุกร์ย้ายเข้ามาเนี่ยความสุขความสมหวังเนี่ยความรักนะคะการ support จากคนในบ้านเนี่ยยังดีอยู่แต่ว่าน่าความเครียดน่าจะมาจากคนอื่นคนรอบข้างนะคะเพื่อน ไม่ใช่เพื่อนสิใช่เพื่อนพี่น้องไม่ใช่เพื่อนพี่น้อง อะไรนะเพื่อนร่วมงานนะคะเนี่ยนะคะคนอื่นน่ะที่ไม่ใช่คนในบ้านเนี่ยจะนำมาซึ่งความปวดหัวและความไม่สบายใจและความกังวลใจได้จริงๆแล้วถ้าถามว่าควรกู้หนี้ยืมสินเพิ่มไหมมุมเนี้ยไม่ควรนะ มันเป็นมุมสีแดงยังไม่ควร นะคะ ประกอบกับพฤหัสเดินถอยหลังเนี่ยมันโอกาสมันต้องพยายามมากๆนะถ้าใครแบบพยายามยื่นกู้เนี่ยมันก็จะแบบ ยากอะต้องบอกเลยมุมนี้คือยากนะ ต้องบอกล่วงหน้าแบบนี้เลยนะแต่ถามว่ามันจะดีขึ้นเมื่อไหร่ จริงๆแล้วอ่ะพวกดาวเนี่ยมันเดินช้าถ้าจะดีขึ้นเนี่ยนะคะน่าจะประมาณกันยาไปเลยอ่ะตุลาไปเลยอ่ะก็คือเกือบปลายปีอะค่ะเนาะในเรื่องของหนี้สินเนาะนะจ๊ะโอเคค่ะอันนี้ก็เป็นพลังงานภาพรวมของดวงดาวนะคะเดี๋ยวเราไปดูไพ่กันว่าไพ่จะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่กันนะคะว่าไพ่จะออกมาเป็นอย่างไร สำหรับชาวลัคนากรกฎราศีกรกฎนะคะในเรื่องของการงานการเงินนะคะประจำเดือนสิงหาคมเนาะ ขอให้ไพ่ออกมาดีด้วยนะคะ สี่เหรียญ ก็สอดคล้องกับดวงดาวเนาะ เรื่องการเงิน ตึงมากนะคะการเงินใช่ไหมคอมเมนต์คุยกันได้นะ ทุกคนนะที่รักจ๋าโอเค ว้าวโอเคค่ะ ไพ่จบขอสวยๆ The Chariot Clarify การงาน Clarify การเงิน โอเคค่ะ การเงินดี เดี๋ยวดีขึ้น มีโชคลาภเข้ามาแล้วนะคะ โอเคค่ะ มาในเรื่องของการงานก่อนนะคะ การงานมันเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงอยู่นะ ชาวลัคนากรกฎราศีกรกฎคุณไม่ต้องห่วงการงานหรอก การงานคุณยังไงก็อยู่ติดหนึบนะ ไม่ไปไหนแน่นอนนะคะ แต่ว่ามันก็มีความเครียดอยู่แล้ว เพราะว่าอาจจะต้องทำ หลายหน้าที่ในเวลาเดียวกันนะคะ แต่อดทนนะ มีงานดีกว่าไม่มีหลายคนตกงานนะ แต่คุณยังมีงานนะคะ อาจจะต้องมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม แต่โดยรวมดีนะคะ บางคนใครที่ว่างงานมานานเร็วๆนี้น่าจะมีการ offer งานใหม่เข้ามานะคะ น่าจะได้รับการติดต่อกลับมาแล้วในเรื่องของการงาน บทจะเข้ามาก็เข้ามาทีเดียวหลายงานเลยเนาะ นะ เข้ามาเรียกสัมภาษณ์นะ สำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่หรือ ทำฟรีแลนซ์เนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีลูกค้าเก่าๆวนเวียนกลับมาได้นะคะ น่าจะดีขึ้นในเรื่องของการงานนะคะ ทีนี้ตำแหน่งอนาคตการงานระวังภาวะมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงานนะคะ ภาวะที่ ถามว่ามันมีปากเสียงรุนแรงไหมมันก็ไม่ได้รุนแรงหรอก เพราะว่ามันก็จะสอดคล้องกับดวงดาวแหละเนาะว่า ดาวอังคารมันเล็งดาวพฤหัสอยู่เนาะซึ่งพฤหัสก็เป็นดาวการงาน ดาวอังคารมันเป็นดาวแห่งโมหะโทสะเนี่ยมันมีโอกาสที่จะปะทะได้ ถ้าเรารู้ล่วงหน้าเราก็ไม่ปะทะจะดีกว่านะคะ ให้ถอยมาก่อนเนี่ยไพ่เจ็ดเจ็ดไพ่หก ไพ่หกดาบเนี่ยเขาบอกว่าถ้าปัญหามันยุ่งยากหรือวุ่นวายมากนะก็ถอยมาก่อนนะ ทีเนี้ยยังไงก็แล้วแต่ในเรื่องของการงานเนี่ยคุณจะได้รับข่าวดีนะ มันจะมีไอเดียใหม่ๆ หรือมีแนวคิดใหม่ๆ ในเรื่องของการทำงานให้มันดีขึ้นผ่อนคลายขึ้น หรือเป็นไปได้ค่ะไพ่ใบนี้ขึ้นมาบอกว่า ถ้ามันมีเวลาพักร้อนเหลืออยู่เนี่ยไหนๆก็ work from home แล้วก็พักร้อนแม่งเลยนะคะ <laughs> เอาตรงๆคือมันเหนื่อยมากนะ เหนื่อยก็พักอ่ะไพ่ขึ้นมาบอกว่าการงานเหมือนคุณทำงานเยอะมากนะ ถ้าเหนื่อยนักก็พักก่อนนะคะ แล้วก็ไพ่จบเนี่ยเป็นไพ่ The Chariot หมายความว่าสถานการณ์เนี่ยมันจะดีขึ้นแต่ว่ากว่าจะผ่านได้เนี่ยมันต้องไปออกรบมาก่อนเนาะ แสดงว่าอุปสรรคต่างๆนานาคุณผ่านมาหมดแล้วแหละนะคะ และทีนี้มันกำลังจะดีขึ้นแล้ว บางคนอาจจะต้องไปทำงานไกลบ้าน หรือเป็นงานที่ต้องเดินทางอดทนไปก่อนนะคะ อย่างที่นาราบอกมีงานดีกว่าไม่มี แต่ว่าไพ่ The Chariot ขึ้นมาเนี่ยจะเห็นว่ามันมีพระจันทร์ ซึ่งก็ต้องระวังสภาวะอารมณ์สวิงของคุณด้วยนะคะ การใช้อารมณ์อย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็ต้องระวังประกอบกับไพ่5ไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย ก็ต้องระวังภาวะการมีปากเสียงกันอยู่ดีนะ ไพ่ใบนี้มันเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคุณต้องทำด้วยตัวเองนะ ถ้าจะรอคอยการช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายเนี่ย อันนี้ตอนนี้ยังนะ เพราะตอนนี้มันเหมือนกับต่างคนต่างพยายามอยู่นะ เราเองก็เช่นเดียวกันนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะ เนี่ยมันมีไพ่ข่าวดีเข้ามานะคะยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ก็ได้รับข่าวดี ซึ่งข่าวดีนั้นอาจจะต้องมีทั้ง คือมันเป็นข่าวดีแล้วมันเป็นข่าวไม่ดีไปในตัว คือคุณอาจจะต้องทำการเดินทางห่างไกลจากบ้านจำใจต้องเดินทางไปทำงานเนี่ย เพราะว่าไพ่2ใบนี้ขึ้นมาเนี่ย มีไพ่การเดินทางเนี่ย หรือเป็นเรื่องของระยะทางเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของการงานทำให้คุณมีความรู้สึกแบบ หงุดหงิดมากๆนะ ใช่ไหม ใจเย็นๆนะคะ เนาะมีงานดีกว่าไม่มี เอาแค่นี้คิดบวกนะทุกคนนะ ทีนี้ไพ่ตรงกลางเป็นไพ่สี่เหรียญหมายความว่ามีงานอยู่เนี่ยนะคะ ให้กอดไว้ให้แน่นนะคะ เหมือนกับว่าสถานการณ์คุณอาจจะรู้สึกว่าอยากออกเต็มทีแต่ไม่ควรลาออกจากงาน เพราะไพ่ใบนี้ขึ้นมาบอกว่าก็ไม่ควร ดวงดาวก็ไม่ควรนะ ดวงดาวก็บอกว่าไม่ควรเก็บไว้ให้แม่นเนี่ยเก็บไว้ให้มั่นนะคะ กอดไว้ให้แน่นๆนะคะ เพราะว่างานที่คุณมีอยู่มันก็จะมาเกี่ยวข้องในเรื่องของการเงิน ซึ่งมันอาจจะแบบเยอะแต่ว่าเงินมันก็มานะ เท่าที่นาราเห็นแต่ว่ามันจะตึงๆเหนื่อยๆช่วงประมาณดาว มันทำมุมฉากอะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะรายจ่ายเยอะก็ได้เนาะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ในเรื่องของการเงินเนี่ยมีไพ่1เหรียญขึ้นมาหมายความว่าไพ่โชคลาภนะก็ลองเสี่ยงดูได้ นะคะก็ลองเสี่ยงโชคลาภดูได้เนาะไพ่ของการที่ได้รับโอกาสมีคนหยิบยื่นในเรื่องของการเงินหรือช่องทางการทำมาหากินเพิ่มเติมมาให้หรือช่วยเหลือในเรื่องของการเงินมีคน offer มาให้เนาะมีไพ่ของข่าวดีเข้ามาในเรื่องของการเงินนะคะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไม่ได้มาแบบฟลุกๆนะมันจะมาจากการที่คุณต้องพยายามไขว่คว้ามันมาแล้วมันจะได้เนี่ยได้แน่นอนนะคะในเรื่องของโอกาสนะคะโชคลาภใบนี้ขึ้นว่าเป็นโชคลาภก็จริงนะแต่อาจจะไม่ใช่โชคลาภช่อง ก้อนใหญ่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะเสี่ยงก็เสี่ยงได้นะแต่อย่าเชื่อนาราทุกเรื่องนะเพราะว่านาราอ่านแบบ general reading นะมันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเนาะต้องบอกแบบนี้ถ้าดูตามดวงดาวแล้วเนี่ยมันจะมาจากน้ำพักน้ำแรงของเรานี่แหละนะคะต้องไปลุยต้องไปไฟต้องเดินทางนะคะต้องไป present งานต้องพูดเยอะมากๆนะต้องพยายามอย่างหนักมากแล้วได้เงินมาแล้วได้เป็นก้อนอาจจะไม่ใช่ก้อนใหญ่แต่ว่ามันก็จะทำให้สถานการณ์การเงินของคุณเนี่ยจากที่มันตึงๆมันก็จะดีขึ้นเนาะโอเคค่ะอันนี้ก็เป็นพลังงานภาพรวมของดวงประจำเดือนสิงหาคมสำหรับชาวลัคนากรกฎราศีกรกฎนะคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปที่เราอัปเดตเรื่องของโหราศาสตร์ตะวันตกผสมผสานการอ่านไพ่ทาโร่แล้วก็มีพีอเด็กพี่คารอื่นๆนะคะให้ได้เรื่องรับชมอีกด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวเราพบกันใหม่เนาะในคลิปดวงเดือนกันยายนนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะ